อันนี้จะเป็นไส้ขนม ขนมมกหรือว่าขนมเทียนนั่นเอง เป็นไส้หวานพี่น้อง วันนี้เป็นวันห่อข้าวต้มขนมเนาะ พรุ่งนี้วันห่อข้าวประดับดิน มะพร้าวก็พอดีเลย คั่วเรียบร้อย นี่ไส้หวาน มะพร้าวอยากอ่อนๆ นิดนึงเนาะ กำลังห่อ อันนี้ก็จะเป็นแป้งของเราที่จะห่อกับขนม นี่ ห่อกับไส้มะพร้าว อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเหนียวผสมกับแป้งสาคูเนาะ ถ้าข้าวเหนียวล้วนมันเหนียว ก็เลยผสมกับแป้งสาคู แป้งสาคูมันทำมาจากแป้งมันสำปะหลัง แม่นบ่ มันสิบ่เหนียวเกินเนี่ย มันก็สิออกเนิบๆ เนาะ ยังเป็นเม็ดสาคูอยู่นี่ สีใบเตยนะจ๊ะ
ทอดจะว่างามเนาะ สีขึ้น
นี่ห่อออกมาแล้วมันสิหน้าตาประมาณนี้พี่น้องจ๋า ขนมหมก หรือว่าขนมเทียนนั่นเอง เป็นไส้หวานไส้มะพร้าวนะจ๊ะ นี่ ได้หลายแล้วแป๊บเดียว ก็จะเอาไปนึ่งใส่ซึงเนาะ นี่ ถ้าอยู่ในเมืองเขาขายแพงอยู่เด้พี่น้อง เขาขายห่อละ 5 บาท เป็นขนมโบราณโบราณ อันนี้บ่ได้ขายดอก กินเองจ้า แล้วก็ลงวัดแหน่ ตักบาตรด้วย ปกติอยู่บ้านเฮาก็มีแต่เฮ็ดแต่ไส้หวานนั่นล่ะ ใส่มะพร้าวหรือว่าใส่ถั่วเหลือง นี่ ห่อเองกินเองนะจ๊ะ ส่วนใหญ่ก็สิเฮ็ดแต่ยามบุญยามงานเนาะ บ้านเฮา ช่วงนี้ก็สิเป็นห่อข้าวประดับดิน เดือนหน้าก็ห่อข้าวสาก บ่ฮอดเดือนหน้าซ้ำ 15 วัน มันเป็นประเพณีทางลาวแล้วก็คนอีสานพี่น้อง โอ้ย ห่อนี่คือห่อน้อยแท้ ตะมุตะมิ
ใบตองน้อย
ใบตองน้อยก็ห่อน้อย ใบตองใหญ่ก็ห่อใหญ่นะจ๊ะ นี่ แล้วเราก็จะเอาไปนึ่ง ซึงสองชั้น นี่ ท่านผู้ชม บ่แม่น 40 50 ห่อพุ้นบ่นี่
เอาไป
นี่ ค้างหม้อไว้เรียบร้อย เราก็จะค้างปลาไว้ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็สุกแล้วพี่น้อง นึ่งประมาณ 20 นาทีเนาะ เราก็จะเอาฝาปิดไว้ สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีตอนสายๆพี่น้องจ๋า วันนี้เป็นวันห่อข้าวต้มขนมนั่นเอง
สบายดี
สบายดี
มื้ออื่นเอาไปวางจากโมงไหมยายรุ่น
สวัสดีจ้า
ห่อข้าว
เราไม่ได้ว่า
ตี 3บ่เขาบอกก่อนตีกองเลิกแม่นบ่
โอ้ยสติกองเลิกเลยเพื่อจะนึ่งข้าวชุบ ทำไปส่งกัน
แต่อยู่แล้วนะเขาไปส่งห่อข้าวนะ กลางคืนเด้
นึ่งเอาฮ้อนๆเฮ้ย
ตี 2 ตี 3
ห้องบ่แม่นสิเอาข้าวเย็น
ยังข้าวเหนียวอันถ่าหนึ่งข้าวพร้อมบ่
ปั่นข้าว
เอาข้าวใส่
บางคนว่าตีกองเลิกแล้วคือเอาไป
กินบ่มีข้าว
ตีกองเลิกก็ตี 3
แม่นแล้วใส่ข้าวเย็นไว้แต่เมื่อวาน ห่อไว้
เอาข้าวก็ใส่บ่ก็เดี๋ยวใส่แต่อาหารการกิน
เอาได้กินข้าวกับหยังสบายบ่มีข้าวกิน
กินแนวกินแล้วก็พอบ่ได้กินข้าว
ย้อนเรากินมาบ่มีข้าว
ว่าง่ายๆคืออันห่อข้าวประดับดินห่อข้าวสากนะคือเป็นประเพณีของคนลาวคนอีสาน ที่เฮ็ดบุญให้ ผี ให้ปู่ย่าตายายให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนาะ ก็มีเบิดทุกอย่างของอยู่ของกินข้าวต้มขนม มีหนึ่งเผือกหนึ่งมันหนึ่งกอยผลไม้ ปูปลากบเขียดมีเบิดเนาะ
เพื่อสิได้กินเทื่อหนึ่งให้เอาเบิดนั่นแหละ
ปีละ ว่าปีละเทื่อก็แม่น
สองเทื่อ
สองเทื่อทั้งห่อข้าวสากหั่นล่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นนะมีเบิดเนี่ย ของสมของหวานของคาว อันนี้ก้อยไผก้อยเจ้าบ่ยายรุ่น
กอดปะต้อง
เราไม่หรอก
โอ้โห
กลอย
นี่คือบริวีน้ำออกมา
หัวก้อยที่ยายรุ่นละคุดนั่นล่ะ
อะไรยังเป็นน้ำไม่เย็น
เป็นตาสิบ่จืด
นี่คือเชอะ
เราคือเอาให้
คือเชอะขึ้นแล้วอันเอา
เบิ่งคือเป็นตาบ่จืดยังแผ่นแข็งแดงๆกินบ่สิเมาก้อยซะเด้อ
กูคันกูบ่เฮ็ดเองเลยกูบ่มั่นใจ
ปกติมันสิแอแหละแล้วว่า
น้ำก็บ่ปั้น
เขานึ่งแล้วเขาสิมาขูดมะพร้าวใส่
ใส่หมักอื้อ
น้ำตาล แซ่บ มื้อนี้บักอื้ออันนี้บักอื้อเบาเอื้อ ลูกละ40 บาท จากโลอันนี้
โอ้หลายโล
ประมาณ4 โลบ่ หนักอยู่เด้
นั่นแหละเขาจังหลักอุตุอุโต
ปากซองเขาขายโลละ 15,000
แต่มันบ่ทันได้แก่คักมันกำลังหม่นเลย
พอดีแซ่บมาอื้อน้ำมนต์นั่นนี่นะ
ลงมาโดดบ่ได้เขารัก
ถ้ามันสุกมันบ่แซ่บมันบ่มัน
หนึ่ง
ก็จะมันแซ่บจ้ะคือเป็นตะมันเนาะ
มันเนื้อเหลืองเนื้อ
โอ้ยคันแข็งแค่นี้คันติ่งแข็งแห้งไปหนึ่งเป็นน้ำมันเยะอยู่ผักมันโปะนะ
นี่เนื้อกำลังเหลือง
เป็นตะมันอยู่เลย
มันแก่แล้วในมันแก่แล้ว ของมันหม่นแล้วเนาะมันกำลังแก่
โอ้ยเราไปตากแล้วก็แวบใน
มันแก่จัด
ได้เป็นจริงตัว
นึ่งฟักทอง อันขนมนี่ก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าลงวัดอย่างเดียวเด้พี่น้องเฮ็ดกินนำ
กินแม่ทานน้ำแล้วเว้ย
กินได้ยังทาน
ก้อยก็ได้กินปีละเทื่อได้สิได้กินในช่วงนี้แหละ
แน่บัดขมเหลาพอลืมอันนั้นมันออกมา
เดี๋ยวก็เบิดยาม
สวรรค์สิเอาอยู่เอาอยู่ทงหนึ่งคนละทงละ20 บาท
ข้าวเหมา
เขาเหมาแซงที่สั่งให้
โอ้ยจ่องอันนี้แหละเฮ้ยหอดอยู่บ่เต็มอยู่บ่จ่อง20 บาทจิ้มขายวัน
แม่นบ่แต่ขายดีขนาดเฮา
กาจะเบิ่งขมเหลาจะไปเฮิงไปได้เลย
บ่ส่วนใหญ่เขาก็ใส่ เฉพาะเขาใส่ห่อข้าวนี่ พวกข้าวเหมาพวกแรกๆเขาสิเฮ็ดถุงละในเมืองก็ถุงละ10,000กีบเนาะ
วาย
10,000เขาเหมาก็10,000
ไม่งาม
เขาสิใส่ถุงน้อยๆเองดอก
อืม
3 ปีเลยไปหอด
ซื้อมาเบิดแล้วผลไม้ก็ดี หมากส้มหมากอิหยัง แอปปอกแอปเปิ้ลหมากสีดาเฮาเบิดแหละ ในกลางทุ่งนะ
เออ
เมื่อมันหล่นเบิดแล้วบ่
บ่เบิดดอก
หมากสีดาสุกก็เอามาใส่เด้
บ่ได้ลง
ข้าวโพดก็ซื้อแล้ว
จงในต้นมันหาว่าอย่างมันนะกลองกลองกลอง
ไป
ขนมก็หั้งกันหนึ่งหวดหนึ่ง หนึ่งซึ่งหนึ่ง ข้าวต้มสุกแล้วบุญ
เจ้าไปเบิ่ง
ข้าวต้มหม้อหนึ่ง
เนี่ยมันชุกหรือบ่
ขนมก็สองซึ่ง
ข้าวหมูนะต้มมันนะ บ่ได้เติมถ่าน
ข้าวต้มขนม
ฉันใจจะหู้ชุกบ่ชุกเจ้าก็ใครเบิ่ง ใครตะเทิงมันปะใช่
ต้มแต่เฮิงอะไรแต่เช้าเป็นชั่วโมง
เหมือนมันบานไปเลยบ่
กดเฉลี่ยกันกับพ่อด้วยกัน ชุก
ทำชุกแล้วผงแล้วเชอะออก ไปกระตา
แต่ว่ากะ มันเป็นประเพณีพี่น้องเขาเจ้าก็ห่อเบิด สู่บ้านสู่หลังคา ฝนก็หังกะเซา
แดดได้บาดนี้
คันมีน้ำเด็ดออกมาปลาเค็งรูมลงเลย คันมีน้ำไหลนะ
จักคณะมันไหลบ่ไหล
ถ้ามันอยากลงน้ำไหลจกเจาะมันก็ลง
ชุกแล้วผงแล้วเสร็จแล้ว
สุกแล้ว เว้ยกระต้มตัดมะพร้าวพูดไว้ ข้าวประดับดินนะเขาเจ้าส่งกลางคืน สมัยตั้งแต่ยังน้อยนะลงไปก็ไม่เฒ่า ลงไปแจวัดผู้เด้
เฮาก็ได้ไปกับอีแม่
แล้วเยืองไฟ
เข้าไปถาเก็บเงินตัว
ตะกี้บ่แม่นใต้อันตะเกียงบ่ เดี๋ยวมีเงินก็ใส่เนี่ยอยู่ได้กิน หมากพลู กอกยา ใส่เบิด
เด็กน้อยอยู่กำแพงวัดปั๊บ
ตะกี้นะว่าตา เนาะหมาหอนสนั่นอยู่
ซุมื้อเขา ซุมื้อเขาบริยานเด้อเด็กน้อยน่ะถ่าอยู่วัด
เป็นตาย้าน
ตีสามตีสอง
ซุมื้อนี้เขาบ่ได้อยากแนวกินหรอกเขาหาเอาแต่เงิน
ใช่แล้ว อืม
สมัยตะกี้นั้น
ครับ
แนวกินน่ะเอาเบิด
อืมอยู่ในกินแล้วเก็บเอาจนเบิด ตะกี้มันอึดมันหิว
ปอกอยู่บ่นี่นะ ปอกเพราะนั่นเนาะ
กระลอกแล้ว
แต่ว่าข้าวสากน่ะหรือว่าข้าวสลาก เขาเจ้าสิเอาลงตอนเพล แล้วก็ตักบาตรตอนเช้าถวายผ้าขาว ผ้าขาวกับเฮือนละผ้า แต่ว่าทางภาคอีสานเขาเจ้าประเทศเป็นกระทงในใบตองอะ กระทงอะไรอาหารการกินใส่แล้วไปวางแถว ข้างเงาไม้ ข้างวัด คุณยายไปวัด ไปพังธรรมะ เพิ่นสิมามื้อแลง มาแล้วก็มื้อนอนบ้านเหรอ หรือบ่ได้เมื่อบ่
อืมอืม
เอามื้ออื่นเช้าก็ใส่บาตรแม่นบ่
อืม อืม เดี๋ยวเราบ่มาเดี๋ยวเราก็ถามมาขอมือเขาใจใจ
มื้อนี้ก็มืดฝนเบิดมื้อ เดี๋ยวรอซิม ข้าวหนม
น้ำตาลจักโลเนี่ย
แต่ทางไทยเขาเจ้าเฮ็ดใส่เค็ม ใส่เค็มใส่หวานเนาะ เมื่อวานนี่เป็นวันจ่าย อยู่ตลาดคนหลายหลาย คนขายก็หลาย คนซื้อก็หลายวุ่นวันวุ่นวัน
คนไทยก็โพดโพจะมาใจ
ขายก็มีเบิดซุอย่างเด้นับตั้งแต่มะกะบก เอาไว้ห่อข้าวสากมันสิบ่เน่ามัน ใส่ตู้ไว้บ่
ก็น่าอะไร
บ่เขาต้องติดฟิล์มไว้บ่ให้อันนี้มันถึกอากาศ
เอาฟิล์มติดมาหามาติด
แล้วเข้าตู้ไว้15มื้อ คันสิเฮ็ดเบิดมันไผสิไปกินเบิด
15 มื้อครึ่งเดือน
บ่เบิดแล้ว
2 อาทิตย์
อย่างมา ยังมาแต่เชิญ
เอายายดิค่ะ
แล้วเอาอย่างเงี้ยไว้
แล้วมาเอาของมาจาก
ทางเรามีกันเนาะเมื่อเช้าไปคน
แม่สาวนวลน่ะยังฟังธรรมะอีกอยู่ได้
ไปให้ไปเอาแล้วบัด
แล้วบ่มาบ่มื้อแลง
ฟังธรรมะอัน นางลาน่ะนิมนต์ขึ้นอันเฮือนอันธรรมะให้ผัวละพัง
อ๋อ
และพังธรรมะอีกกับเข้านั่งแหละแหละสิมากับเข้านั่งแหละและพังเบิ่งเพิ่นว่าสิโทรอัน
มื้อแลงบ่
ข่อยว่าโทรให้เขามาเอา
หรือบ่ายบ่
นางแหละสิโทรแต่ว่าจักแหละยาม
มัน
เออ
ใดพัง
ก็เสียงแต่เลย
เดี๋ยวพุ่นแหละ
พังเบิ่งแสงสว่าง
จังให้เขาไปเอา
เว้าน้ำธรรมะมันจะรวยข่อยบัดจะเฮ็ดหยังบ่อันนั้นและข่อยน่ะ
เออก็แม่นแล้วแต่เสียนั่นนี่
เดี๋ยวมาบากอันแม่เขาเอาให้ว่าปันกันเด้อกับแม่เฒ่ารวยแหละบ่กูบ่เอาดอกเพิ่นว่า เอ้าอาชีพมึงดูเอาคุณแม่
โอ้ยเอารถนี่คือว่ากินเบิดหรอบ่เขาอันนี้มา
มันมีอยู่ในตู้นะ
โอ้ยในตู้เดี๋ยวข่อยซื้อมาเต็มอยู่
เมื่อรถ
แล้วเช้าเอา
เมื่อกี้รถเออ
มันบ่ทันชุกคักอันนี้เดียวบ่
ข่อยซื้อมาเมื่อนั้น
แม่เฒ่ารวยก็ว่า
ของเขาเห็นมีแต่หน่วยใหญ่
เอาเพิ่นเอาไปให้กินอยู่ได้มื้อวันสิ้นน่ะ
ทำอะไร
แล้วเราไปยายลีห่อข้าวต้มขนมนั่น
เออว่าสิมาห่อเจ้าสิได้
บ่
เออ หิมะหิมะจ้ะ
คือบ่ซื้อเอาน้ำนางแหล่ <laughs> ได้ข้าว10ห่อ20 บาท เจ๊แหล่เพิ่นเฮ็ดอัน ขนมขายซุมื้อนี่ ห่อนี่ล่ะ แล้วห่อขาย ผู้ใดอยากได้ก็สั่งของเรา
หยังเนาะนึกว่าพระ ซั่นดอก
ลืมติบเขาบอก
บ่ให้แม่ยัง
ยับมาพี่มาห่อเอานี่ยังเหลือบักลายหนึ่งแล้วหวดหนึ่ง ให้ดอกอยู่สองเถ่า หามกก็พอแล้ว เดี๋ยวพอสองมกพอ
แมวไว้ก็ห่อไปห่อมาอะไรอย่าคือจุจี
ยังพอสองหมก ตุดไปเฮ้ย
มาพี่ไม่รู้
โอ้
เอามา
ย่างมา
อัน
ตัดมา
ถึงเมื่อ
ของเฮาก็ได้เป็นร้อยห่อเลยเนี่ย
กินเป็นได้บ่
พ่อปานนัดแหละอันนี้เฮ็ดอีกแต่ว่ามีคนกินกว่า
กินอยู่
กินอยู่บนต้นนั้นเนาะ
สบายดีพี่น้อง
เฮ็ดแต่เทื่อเขาบ่เฮ็ดได้กินจักเทื่อ
กันเฮิง จ้ากินละมกช่องมกนี่
เฮิงยังเฮ็ดได้กินเด้
ท่านข้าวต้มพันน่ะบ่อยาก
พอบ่นะ
บ่ค่อยมัก
บ่แซ่บพอ
แม่เชิญเราหมักเห็ดข้าวต้มไผ่
มันยายรุ่นนี่ก็ปานนั้น
เราว่าสำบายเราว่า
ง่าย
เรื่องของเรื่องไผก็มักง่ายมักสำบายหั่นเด้บ่ยากนำอันนี้คลนคลนใส่กันโลดเอากันเด้อ
เขากันนะลูก
ใส่กันว่า ก็แห่นะเมื่อยเลยแหละมา
สุกแล้วพี่น้องจ๋าหนึ่งบริพอ20 นาทีสุกแล้วนะจ๊ะมาป่งดูบุญ
แล้วก็เมื่อย
เดี๋ยวสิข้างหม้อที่สองนี่ ยกออก
ปวดห้าก็บ่มี
ป่งสุกแล้วนะจ๊ะนี่
เบิ่งน้ำก็เด้อ
ดีใจ
อันนี้จะเป็นหม้อที่สอง
ทำถึงเด้อ
อ่าคนบ่เห็น
หนังกาแต่ว่า
น้ำข่อยว่าขนมแม่พอดี
นี่พี่น้องจ๋าสุกแล้วหน้าตาจะประมาณนี้นะจ๊ะมันสีเขียวใบเตยเนาะเป็นแป้ง
เหนียวหนึบหนับ
สาคูผสมกับแป้งข้าวเหนียวมันสิบ่เหนียวเกินเด้ ถ้าแป้งข้าวเหนียวล้วนน่ะมันสิเหนียวเกินอ่ะกินกินซิมซิม
ซิมก็เด้อพี่น้อง
เอามากินดีกว่า
ยายมาสุกแล้วจ้า
เอาหอยใหญ่บ่
บ่
เอาหอยเนาะ
ใส่ห่องามๆนะเลือกเอาไว้ใส่บาตร
ได้สองซึ่งเนาะบ่ฮู้ว่าได้กี่ห่อ
เอาขี้ไล่มากก็ได้ค่ะ
ประมาณเกือบร้อยพุ่นละ
เอาสิละ ตัวมันแตกเลย
เอามืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย
หวานมัน
จ้ะ
ใส่มะพร้าวอ่อน
แป้งแน่นอน
ตามมักจ้อยว่า เมื่อพายกูนแม่เมื่อจักบาท
พี่น้องจ้ามาเนี่ยก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้
แม่บ่บอก
ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี เรียบร้อยแล้วจ้าข้าวต้มขนมวันนี้
กินแล้วพี่น้อง
มีแต่กินอย่างเดียว
แซ่บจ้ะ ผูเยิ้มเยิ้ม เดี๋ยวมา